สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Urban Talk Thailand รายการที่จะพูดคุยเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตคนเมืองและการพัฒนาเมือง วันนี้เป็น episode ที่ สามสิบสาม บิดาแห่งการวางผังเมืองโลก Hippodamus of Miletus เป็นการทำงานร่วมกันต่อเนื่องนะครับ ระหว่าง Urban Talk Thailand กับสมาคมนักผังเมืองไทย เพื่อร่วมกันเฉลิมฉลองวันผังเมืองโลก หรือ World Town Planning Day ทุกวันที่ แปด พฤศจิกายนของทุกปีนะครับ แล้วในวันนี้เนี่ย เป็นการที่จะต้องพูดคุยกันแน่นอนว่าแล้วใครคือนักผังเมืองคนแรกของโลก ใครเป็นคนเริ่มต้นศาสตร์แห่งการวางผังเมือง หรือใครเป็นบิดาแห่งการวางผังเมืองของโลก มันก็ย้อนกลับไปนะครับ ในยุคกรีก ในเวลาที่มนุษย์เริ่มปักหลักปักฐานได้แล้วเนี่ย มันเกิดปรากฏการณ์อันหนึ่ง คือการแบ่งแยกระหว่างพื้นที่เมืองกับพื้นที่ชนบทขนาดเล็กนะครับ และยังเกื้อกูลซึ่งกันและกันในรูปแบบของ City State หรือคำว่านครรัฐ ก็คือมีคนที่อยู่ในพื้นที่เมือง และทำหน้าที่เกื้อกูลสนับสนุนช่วยเหลือกับประชาชนในพื้นที่ชนบทและเกษตรกรรมอย่างสมดุล ลองนึกภาพณเวลานั้นนะครับ คนปักหลักปักฐานได้มีความมั่งคั่ง เพราะสามารถที่จะทำให้การเกษตรนะครับ อยู่กับที่ไม่ต้องเร่ร่อน เราสามารถเพาะปลูก ได้ตลอดทั้งปี มีทรัพยากรน้ำอย่างเพียงพอในการเพาะปลูกดื่มกินใช้ เรามีความอุดมสมบูรณ์สามารถผลิตสินค้าการเกษตรได้เป็นจำนวนมาก ชีวิตมีความมั่นคง ไม่ต้องเสี่ยงภัยนะครับ จากการเร่ร่อน แล้วก็ไม่เสี่ยงต่อการอดอาหารตายจากการที่เราไม่สามารถผลิตอาหารเองได้ แต่จากการผลิตอาหารที่เป็นสังคมชนบทและเกษตรกรรมในยุคเริ่มต้นยังไม่มีเมืองเนี่ย แล้วถึงจุดหนึ่งก็พบว่ามันมีอาชีพบางอาชีพที่มีความจำเป็นที่จะช่วยเหลือ เศรษฐกิจการเกษตรและคนในพื้นที่ชนบทและเกษตรกรรมให้มีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น จึงแยกคนกลุ่มหนึ่งมาทำหน้าที่จำเพาะเจาะจงก็คือช่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอันเกิดจากทั้ง ภัยธรรมชาติและภัยที่มนุษย์สร้างขึ้น ภัยธรรมชาติทุกท่านก็คงรู้นะครับเอ่อก็คือน้ำท่วมน้ำแล้งแผ่นดินไหวดินถล่มและอื่นๆไฟป่าที่เป็นภัยธรรมชาติกับภัยที่มนุษย์สร้างขึ้นคือเมื่อปักหลักปักฐานได้ณเวลานั้นเนี่ยคนอื่นๆยังปักหลักปักฐานไม่ได้ครับในยุโรปใต้สามารถปักหลักปักฐานได้ก่อนคนอื่นๆยังอาจจะปักหลักปักฐานไม่ได้ยังไม่มีความสามารถในการผลิตหรือยังไม่ได้เข้าไปในพื้นที่ที่มีทรัพยากรดินและน้ำที่อุดมสมบูรณ์พอจะปักหลักปักฐานได้วิธีการของเขาก็คือแย่งชิงเอา กับพื้นที่ที่มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็มีข้าศึกศัตรูนะครับที่จะมาแย่งชิงทรัพยากรอันอุดมสมบูรณ์เนื่องจากปักหลักปักฐานได้ในพื้นที่ที่มีความเหมาะสมของกรีกในยุคนั้นดังนั้นจึงเกิด การจัดตั้งคนกลุ่มหนึ่งที่ทำหน้าที่ทหารและปภครับป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยให้กับประชาชนในพื้นที่เมือง ที่ล้อมรอบด้วยพื้นที่ชนบทและเกษตรกรรมคนกลุ่มนี้อยู่ตรงกลางครับเพื่อจะได้ไปช่วยเหลือทุกคน ที่ทำหน้าที่เพาะปลูกในชนบทและเกษตรกรรมได้อย่างเหมาะสม คนเหล่านี้รับอาหารที่เหลือคุณไม่ต้องไปยุ่งกับการทำอาหารผลิตอาหารคุณรับ อาหาร นะครับผลิตผลที่ทำการเพาะปลูกได้ทั้ง นาสวนไร่นะครับการเลี้ยงสัตว์ต่างๆเข้ามาเพื่อให้คุณกินและสะสมไว้ในยุ้งฉางของเมือง จากนั้นคุณก็มีอาหารการกินและคุณทำหน้าที่เฉพาะเจาะจงคือคุณไม่ต้องไปทำการเกษตรคุณฝึกอาวุธคุณฝึกป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเมื่อเกิดภัยพิบัติเมื่อเกิดปัญหาเกิดขึ้นคุณมีหน้าที่ไปดูแลคนที่อยู่โดยรอบได้ แต่ว่าในยุคนั้นนะครับ ยังมีความเชื่อทางศาสนาวิทยาศาสตร์ยังไม่ค่อยดีนะเพราะฉะนั้นปรากฏการณ์ธรรมชาติต่างๆเนี่ยถูกให้คำตอบด้วยความเชื่อทางศาสนาหรือความเชื่อในพระเจ้าหรือความเชื่อในเทพเจ้าดังนั้นก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่ทำหน้าที่เป็นผู้ติดต่อกับเทพเจ้าเพื่อทำหน้าที่ส่งสารว่าเราจะอยู่ร่วมกันอย่างไรอย่างสงบสุขและปลอดภัย ก็ใช้ วาจาของพระเจ้าเนี่ยแหละครับวาจาของเทพเจ้ามาทำการ บังคับหรือควบคุมให้คนอยู่ในกฎระเบียบ ก็เกิดเป็นพื้นที่เมืองขึ้นมาแต่ว่าพื้นที่เมืองในยุคนั้นนะครับยังเป็นเมืองขนาดเล็กแล้วก็ยังเป็นพื้นที่ที่ เรียกว่าเปลี่ยนจากชนบทและเกษตรกรรมมาเป็นพื้นที่เมืองครับยังไม่มีความรู้ความสามารถยังไม่มีฐานความรู้องค์ความรู้ในการที่จะออกแบบวางผังเมืองก็เริ่มจากเมืองขนาดเล็กนะครับแล้วก็สร้างต่อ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 กันไปจากยุ้งฉางจากที่นอนของทหารและป้องกันบรรเทาสาธารณภัยมีวัดมีอะไรต่างๆใครมาก่อนก็สร้างก่อนครับถ้าต้องการขยายก็ขยายไปคนมาทีหลังก็สร้างต่อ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 กันไปไม่มีระบบระเบียบไม่มีการวางแผนล่วงหน้าถนนก็อ่ะตัดตัดต่อต่อกันไปถนนก็คดไปเคี้ยวมาตามสภาพภูมิศาสตร์บ้างตามข้อจำกัดต่างๆบ้างนะครับคุณภาพของพื้นผิวอะไรต่างๆก็ไม่ดีนักเนาะ เพราะฉะนั้นมันเป็นเมืองที่เรียกว่าเติบโตตามธรรมชาติหรือศัพท์เทคนิคเรียกว่า organic growth pattern แต่ว่าเมืองแบบนั้นเนี่ยแน่นอนว่ามันก็เหมาะสมกับขนาดนะครับเมืองขนาดเล็กนะล้อมรอบด้วยพื้นที่ชนบทและเกษตรกรรมมันก็คงไม่ต้องมีการวางแผนวางผังหรอกแต่เมื่อเมืองมีขนาดใหญ่ขึ้นครับมันก็เริ่มเกิดปัญหาเมือง ว่าเราจะมีพื้นที่ใครอยู่ตรงไหนที่ สามารถที่จะมีความสะดวกเหมาะสมในการใช้งานมากที่สุดมีความปลอดภัยในวิถีชีวิตเมืองมากที่สุด สามารถป้องกันโรคระบาดต่างๆที่เกิดขึ้นกับเมืองป้องกันภัยพิบัติต่างๆที่เกิดกับเมืองทั้งภัยธรรมชาติและภัยที่มนุษย์สร้างขึ้นได้ มันจึงมีเหตุในการที่เริ่มบริหารจัดการเมืองครับเริ่มมีกฎระเบียบต่างๆถนนต้องเป็นยังไงและอื่นๆแต่ว่ามันยังไม่มีการวางผังเมืองเกิดขึ้นจนในยุคหนึ่งครับในช่วงต้นของเอ่อ ศตวรรษที่ สองก่อนที่จะสู่คริสตกาลมันเริ่มมีความคิดตัวนี้ขึ้น เมืองในยุคกรีกเนี่ยได้ถูกคิดค้นครับว่าต้องเป็นพื้นที่เมืองที่ดีดังนั้นเมืองในยุคกรีกถูกกำหนดไว้เลยครับว่าต้องมีองค์ประกอบแปดประการของเมืองในยุคกรีกก็คือตัวแรกก็คืออาโกราหรือว่าพื้นที่ส่วนกลางที่เป็นตลาดพื้นที่พบปะกันของประชาชนนะครับในชีวิตประจำวันตัวที่สองครับคืออะโครโปลิสอะโครโปลิสเนี่ยคือพื้นที่ที่เป็นพื้นที่บนเขาเมืองทั่วไปจะมีเขาอยู่แล้วนะครับแล้วสูงที่สุดของเมืองและเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยเป็นพื้นที่สุดท้ายที่จะต่อสู้กับศัตรูจะถอยไปเป็นที่มั่นสุดท้ายที่จะต่อสู้กับศัตรูจนตายและเป็นที่เก็บคลังอาวุธสุดท้ายและยุ้งฉางนะครับสำรองไว้สำหรับต่อสู้จนตัวตายนะครับ องค์ประกอบที่สามก็คือศาสนสถานหรือว่าวัด สำหรับเทพเจ้านะครับซึ่งจะมีเทพเจ้าประจำเมืองแต่ละเมืองจะมีนับถือเทพเจ้าแตกต่างกันนะครับส่วนที่สี่นะครับก็คือโรงแสดงละครซึ่งเป็นการพักผ่อนหย่อนใจของคนในยุคกรีกส่วนที่ห้านะครับก็คือสนามกีฬาครับก็จะมีการแข่งขันกีฬาแข่งรถม้าแข่งต่อสู้ต่างๆนะครับ ต่อมานะครับองค์ประกอบที่หกก็คือที่อยู่อาศัยโดยแบ่งที่อยู่อาศัยสำหรับคนสามกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มที่เป็นทหารและกลุ่มที่เป็นช่างฝีมือนะครับเพราะว่าต้องมีการผลิตทั้งอาวุธและก็อุปกรณ์ในการทำการเกษตรเพื่อรองรับพื้นที่ชนบทและเกษตรกรรมและกลุ่มที่สามก็คือคนเป็นเกษตรกรครับเกษตรกรอยู่ในเมืองครับแล้วก็มียุ้งฉางมีอะไรต่างๆของตัวเองนะครับมีลานตากผลิตผลทางการเกษตรมีการ ปรุงแต่งหรือว่ามีการแปรรูปเบื้องต้นเพื่อสามารถที่จะขายได้อย่างเหมาะสมไม่ได้ขายเป็นผลสดออกไปนะครับก็มีที่อยู่อาศัยของเกษตรกรอยู่ในเมืองส่วนที่เจ็ดครับคือกำแพงเมืองและองค์ประกอบในการป้องกันเมืองหลายๆเมืองของกรีกนะครับกำแพงเมืองเนี่ยขยายไปจนถึงท่าเรือครับ ตัวเมืองเนี่ยถอยออกมาจากท่าเรือหน่อยหนึ่งแต่ว่าขยายไปครอบคลุมถึงท่าเรือเพื่อที่จะสามารถขนส่งอาหารและอาวุธได้ในเวลาที่มีสงครามนะครับกับศัตรูต่างๆยังสามารถติดต่อทางเรือได้และส่วนที่แปดก็คือพื้นที่นอกเมืองพื้นที่นอกเมืองก็คือพื้นที่ที่เป็นการฝังศพครับการจัดการศพเพราะว่าในความเชื่อของกรีกจะไม่เอาการจัดการศพเอาไว้ในเมืองก็มีสุสานนะครับสุสานเป็นที่ฝังศพรวมนะครับอยู่นอกเมืองแล้วก็สามารถที่จะไป เยี่ยมเยี่ยม ญาติที่เจ็บป่วยใกล้ตายบ้างหรือว่าไปเยี่ยมหลุมศพนะครับไปทำพิธีต่างๆทางศาสนาหลังจากที่ญาติได้ ตายไปแล้วได้นะครับองค์ประกอบแปดประการเนี่ยครับ เดิมเนี่ยมันถูกตั้งอยู่บนหลักการของการเติบโตตามธรรมชาติหรือว่า organic growth pattern แต่ถูกกำหนดครับว่าเมืองของกรีกต้องมีแปดองค์ประกอบนี้จึงจะเหมาะสมกับการเป็นเมืองที่ดี แล้ววันหนึ่งนะครับก็มี Hippodamus of Miletus ก็คือชื่อนะครับ Hippodamus of Miletus คือเป็นคนที่เกิดที่เมือง miletus แล้วคนคนนี้เนี่ยครับได้เข้ามาจัดการองค์ประกอบ แปด ประการนี้ครับเหมือนเดิมทุกอย่าง ถูกกำหนดไว้ในสิ่งที่เป็นออเดอร์ของกรีกว่าต้องมี แปด ประการเนี่ยแต่จัดในรูปแบบที่เรียกว่า grid system หรือตาตาราง แล้วก็ได้รับการยกย่องว่านี่คือการวางผังเมืองครั้งแรกของโลก แล้ว ผังเมืองหรือรูปแบบของเมืองที่เป็นตาตารางถูกตั้งชื่ออีกชื่อหนึ่งเพื่อเป็นเกียรติยศให้กับ hippodamus ว่า hippodamian plan ถามว่า เมืองในยุคกรีกเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ในรูปแบบปกติครับ ในเมืองเอเธนส์เนี่ยก็มีรูปแบบที่เป็น organic growth pattern ครับ แต่มี แปด องค์ประกอบเหมือนกันนะครับ มีส่วนที่เป็นอะโคโปลิส ส่วนที่เป็นอะโกราอยู่ตรงกลางเมืองนะครับ แล้วก็ตัวอะโคโปลิสอยู่บนเขานะครับ ที่อยู่อาศัยก็อยู่ล้อมรอบนะครับ แล้วก็มี theater มีกำแพงเมืองล้อมล้อมรอบตามมาตรฐานของกรีกนะครับ แล้วก็เชื่อมโยงไปถึงท่าเรือนะครับกำแพงเนี่ยล้อมไปถึงพื้นที่ท่าเรือเลย แต่สิ่งที่ hippodamus ทำเนี่ยก็คือเอา แปด องค์ประกอบเนี้ยมาจัดรูปแบบใหม่ในรูปของตาตาราง ทุกท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วมัน ยากยังไงเหรอ ก็แค่มีไม้ฉากเนาะสองอัน ไม้นอนไม้ตั้งสองอันก็จบแล้วนี่ ก็สามารถที่จะเอ่อเป็นเมืองก็ลากไปสิ ก็ได้เมืองแบบนั้น แต่สิ่งที่ hippodamus ทำไม่ใช่แค่นั้นครับ สิ่งที่ hippodamus ทำก็คือเอา องค์ประกอบที่เป็นส่วนกลางที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ ทั้งส่วนที่เป็นอโกรานะครับ ก็คือตลาดพื้นที่พบปะสังสรรค์ในชีวิตประจำวันของประชาชน ส่วนที่เป็น theater นะครับโรงแสดงละครนะครับ ส่วนที่เป็น stadium นะครับ มาอยู่ตรงกลางของเมือง ส่วนที่เป็นวัดนะครับ สถานที่บูชาเทพเจ้าเนี่ยมาอยู่ตรงกลางของเมือง เพราะมันคือส่วนกลาง แล้วก็เอาที่อยู่อาศัยเนี่ยครับไปอยู่รอบๆของพื้นที่ส่วนกลาง เพราะฉะนั้น การวางผังเมืองชัดเจนครับ อะไรที่เป็นของที่คนใช้ร่วมกัน คนทั้งเมืองใช้ร่วมกันให้อยู่ตรงกลาง เพื่อให้เข้าถึงและบริการประชาชน ตามบ้านได้อย่างสะดวกที่สุด ส่วนต่อมาครับ เขาได้ใช้ระบบที่ล้ำสมัยมากๆ เรียกว่า Modular System Modular System คืออะไร Modular System ก็คือเหมือนกับเรื่องของเฟอร์นิเจอร์สำนักงานที่ทุกท่านเห็นอยู่ทุกวันนี้ว่าโต๊ะหนึ่งคนขนาดเท่านี้แล้วก็สามารถเอาโต๊ะหนึ่งคนมาต่อกันสองโต๊ะเป็นโต๊ะสองคนมาต่อสี่อันให้เป็นโต๊ะนั่งสี่คนเรียกว่าระบบ Modular System ก็มีฐานเล็กที่สุดนะคือโต๊ะสำหรับหนึ่งคนและจะนั่งเพิ่มกี่คนก็ต่อกันไปนะครับคูณจำนวนคนแล้วก็จำนวนโต๊ะเนี่ยเข้าไปตามนั้นมาต่อต่อกันเรียกว่าระบบ Modular System Hippodamus ก็วางแบบนี้เช่นกัน โดยใช้ unit หรือขนาดของบล็อกที่อยู่อาศัย เป็นบล็อกเล็กที่สุด แล้วก็คำนวณเลยครับ สมมุติว่าบล็อกของที่อยู่อาศัยเนี่ยหนึ่งบล็อกเนี่ย มีคนอยู่สิบคน ดังนั้นถ้าคุณบอกว่า วัดหรือศาลบูชาเทพเจ้าเนี่ย จะรองรับคนได้หนึ่งร้อยคน ก็แปลว่าคุณจะมีพื้นที่รองรับ พื้นที่ที่เป็น ศาลบูชาเทพเจ้าเนี่ยครับขนาดสิบเท่าของที่อยู่อาศัย ถ้าคุณบอกว่าส่วนที่เป็นอาโกรา ขนาด เอ่อเป็นสามสิบเท่า รองรับคนได้ สามร้อยคนเป็นสามสิบเท่าของบล็อกอยู่อาศัย เพราะฉะนั้นขนาดของอาโกราตลาดกลางเมืองหรือพื้นที่พบปะสังสรรค์กลางแจ้งกลางเมืองนี่ก็คือสามสิบ ของบล็อกที่อยู่อาศัย ดังนั้น รูปแบบของตาตารางของ hippodamus เนี่ยจึงไม่น่าเบื่อไม่ได้เท่ากันทั้งเมืองครับ เพราะขนาดแปรผันไปตามขนาด ของประชาชนที่ต้องมาใช้พื้นที่เหล่านั้น และไม่ทำให้รูปแบบของตาตารางน่าเบื่อคือเหมือนกันทั้งเมือง อันนี้คือฐานของการวางผังเมืองเลยนะครับ เพราะว่า ขนาดพื้นที่ขนาดการใช้ประโยชน์ที่ดินแต่ละพื้นที่ในเมืองในการวางผังเมือง จะเอาประชาชนหรือจำนวนประชากรที่ใช้ถ้าเป็นบ้านเราก็คือจำนวนกี่คนต่อไร่เนี่ยมากำหนดขนาดของการใช้ประโยชน์ที่ดินแต่ละประเภท นี่คือฐานหลักคิดในการวางผังเมืองในยุคปัจจุบันเลยครับ และสิ่งที่เขาวางอีกเหมือนกันก็คือเขาวาง แนวของเมืองนะครับที่เป็นตัวของตารางเนี่ยมีถนนหลักเชื่อมโยงตามแนวเหนือใต้และตะวันออกตะวันตก วางตามแนว True North คือตามทิศทางแดดลมฝนที่แท้จริง เพื่อแก้ปัญหา organic growth pattern ถนนบิดไปบิดมาไม่ได้เป็นตามแนวของแดดลมฝนอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้น เมืองที่สร้างต่อๆกันไปแบบเอเธนส์แบบเมืองในยุคก่อนที่ hippodamus จะคิด hippodamian plan เนี่ย ก็จะมีปัญหาครับ แดดส่องไม่ถึงถนน ลมไม่ flow ทั้งเมือง เพราะฉะนั้น คุณภาพชีวิต คุณภาพอากาศ โรคภัยต่างๆ ก็มากกว่า เพราะว่าไม่เกิดการระบายอากาศจากลมที่ดี ไม่เกิดแสงแดดส่องลงมาถึงพื้นถนนเพื่อฆ่าเชื้อโรค หรือทำให้ไอ้ความชื้นแฉะของพื้นดินอัดพื้นดินที่ตะปุ่มตะป่ำมีฝนตกลงมาและแอ่งเกิดเป็นแอ่งเนี่ยมันไม่ได้ถูกฆ่าเชื้อโรคและทำให้แห้งไปด้วยแสงแดดและลมอย่างเหมาะสม ดังนั้นสิ่งที่ hippodamus วางก็คือวางทิศทางของบล็อกแต่ละบล็อกเนี่ยที่เป็นบล็อกมาตรฐานของเมืองตามแนวเหนือใต้ออกตกตาม True North ที่แท้จริง เพื่อให้ระบายอากาศและรับแดดได้อย่างเหมาะสม เพราะฉะนั้นสุขอนามัยก็ตามมาครับ เมืองแบบนี้ก็มีแนวโน้มที่จะมีสุขอนามัยและมีความสะอาดของเมืองจากการฆ่าเชื้อโรคด้วยวิถีทางธรรมชาติจากแดดและลมดีขึ้น พื้นที่อยู่อาศัยครับก็ยังแบ่งคนเป็นสามกลุ่มเหมือนที่เป็นมาตรฐานนะครับของออเดอร์ในการพัฒนาเมืองหรือการวางผังเมืองของกรีกก็คือมีย่านหรือโซนของที่อยู่อาศัยของคนเป็นทหารนะครับก็จะมีการ ฝึกซ้อมอาวุธนะครับมีโรงเก็บม้าและอื่นๆนะครับที่ตอบสนองวิชาชีพทหาร มีส่วนที่เป็น craftsman นะครับย่านที่อยู่อาศัยของ craftsman ก็คือคนที่ผลิตเครื่องมือต่างๆนะครับช่างฝีมือต่างๆเย็บเสื้อผ้าทำจอบทำเสียมทำแอก ที่จะใช้กับเรื่องของการเกษตรและใช้เพื่อการทหารและพื้นที่สำหรับ ชาวไร่ชาวนาที่อยู่ในเมืองแยกเป็นสามโซนอย่างชัดเจนเพื่อให้ผลกระทบต่างๆนะครับทหารอาจจะแบบต้องตื่นแต่เช้าซ้อมรบและอื่นๆหรือว่าเหนื่อยมาต้องพักผ่อนในเวลาที่ไม่ตรงกับการไปประกอบอาชีพของคนเป็นเกษตรกรที่ต้องออกตั้งแต่ตีสามตีสี่ในขณะที่กลุ่มช่างฝีมือตีโป้งเป้งโป้งเป้งตลอดทั้งวันเพื่อผลิตฝีมืองานฝีมือออกมาผลิตเครื่องมือออกมาเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่อยู่รวมกับคนก็แบ่งโซนอย่างชัดเจนครับเพื่อให้ผลกระทบด้านลบไม่ก่อให้เกิด การกระทบกระเทือนต่อคนที่ใช้ประโยชน์ที่ดินแตกต่างกันนะครับ ดังนั้น สิ่งที่ hippodamus ทำก็คือการที่เป็นการวางผังเมืองจริงๆแล้วถามว่า เอ่อมีเมืองแบบนี้บ้างไหมก่อนหน้า hippodamus ไอ้เมืองตาตารางเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องปกติที่โลกเขาทำกันมาก่อนหรือเปล่ามันดูไม่น่ายากเลยก็มีคนไปหาครับ แล้วก็พบว่ามันมีจริงๆแต่ไม่ได้มีความเป็นเมือง หลายๆเมืองครับในดินแดนเมโสโปเตเมียมีการวางผังแบบตาตารางแล้วเขาเชื่อว่า hippodamus เนี่ยเคยเดินทางไปที่นั่นแล้วก็ไปได้รับแนวทางแนวคิดมาจากตรงนั้น แต่ว่าเมืองเหล่านั้นที่เกิดขึ้นก่อน เมือง miletus ของผังของ hippodamus เนี่ยไม่ได้มีความเป็นเมืองอย่างแท้จริงอย่างเช่นเมืองที่เป็นศาสนสถานคือเป็นเมืองที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาครับไม่มีพลเมืองครับมีแต่พระหรือว่าบาทหลวงหรือว่าคนที่ติดต่อกับเทพเจ้าเนี่ยอยู่ในเมืองนั้นเท่านั้นใช้แค่ประกอบพิธีกรรมไม่มีพลเมืองจริงๆก็ไม่นับเป็นเมืองหรือมีอีกครับเมืองที่อยู่ข้างพีระมิดครับ เป็น grid system เป็นรูปแบบของตาตารางจริงๆแต่ว่าไม่นับเป็นเมืองเพราะว่าสร้างขึ้นเพื่อ รองรับการอยู่อาศัยชั่วคราวของแรงงานที่สร้างพีระมิดพอสร้างเสร็จแล้วก็เอาทรายที่ใช้ทำเป็นเนินดินนะครับทางลาดขึ้นไปเอาหินเนี่ยขึ้นไปวางเป็น ชั้นแต่ละชั้นของพีระมิดเนี่ยก็เอาทรายเหล่านั้นเนี่ยครับลงมากลบเมืองไม่ได้มีคนอยู่นะครับคนกลับบ้านครับคนกลับบ้านแล้วก็กลบเมืองซะเพราะว่าไม่มีความจำเป็นต้องอยู่อีกต่อไปแล้วคุณก็กลับไปทำไร่ทำนาอยู่บ้านของตัวเองคุณทำหน้าที่ก่อสร้างพีระมิดเสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นไอ้ที่เกิดมาก่อนเนี่ยไม่นับเป็นเมืองครับไม่ได้มีพลเมืองจริงๆเป็นศาสนสถานและเป็นเมืองชั่วคราวไม่ได้มีวิถีชีวิตในระยะยาวจริงแล้วก็การสร้างเรื่องของพีระมิดก็ ปีหนึ่งก็ไม่ได้สร้างตลอดทั้งปีนะครับนอกหน้าไร่นาก็ค่อยมาทำ ดังนั้น คนจึงยกย่องครับว่านี่คือการวางผังเมืองครั้งแรกของโลกตามหลักที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้เลยแต่มีคนคัดค้านไหมครับ คุณอริสโตเติลครับได้เขียนไว้แต่ไม่ได้คัดค้านนะครับบอกว่า เมืองแบบนี้ ใช้กับเมืองหลักหรือเมืองสำคัญของกรีกไม่ได้ เพราะมันเข้าใจง่ายเกินไปครับตาตารางเนี่ยถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นเราเป็นพลเมืองเนี่ยเราเข้าใจง่ายเนะไปไหนมาไหนก็ง่าย เนาะอยู่ตัดกับถนนเส้นนี้ตัดกับถนนเส้นนี้เนาะจุดที่เราจะไปเนี่ยรู้หมดครับแต่ว่าในยุคที่ ยังมีข้าศึกศัตรูอยู่เป็นจำนวนมากเนี่ยคุณอริสโตเติลเขียนโน้ตไว้บอกว่าเมืองแบบนี้ ถ้าเข้าถ้าข้าศึก เข้าเมืองมาได้เนี่ยเขาจะไปที่จุดสำคัญของเมืองได้ทันทีเพราะมันเข้าใจง่ายเกินไปนี่คือเหตุว่าทำไมเมืองสำคัญเมืองหลวงอย่างเอเธนส์และเมืองสำคัญทั้งหลายของของกรีกในยุคนั้นไม่ใช้รูปแบบ gridiron plan หรือ hippodamian plan รูปแบบของตาตารางเลยแต่ใช้กับเมืองที่เป็นเมืองสร้างใหม่อันเกิดจาก การถูกฆ่าศึกศัตรูตีแตกถูกแขกเปอร์เซียนตีแตกและอื่นๆเนี่ยครับเพื่อที่จะรองรับการสร้างเมืองใหม่อย่างเหมาะสม นี่คือฐานคิดที่ hippodamus ได้ทิ้งไว้ให้กับโลกและเป็นการเฉลิมฉลองวันผังเมืองโลกเรามาเล่าให้ฟังถึง hippodamus กับ hippodamian plan บิดาแห่งการวางผังเมืองของโลก วันนี้ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับ Urban Talk Thailand ถ้าท่านอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเมืองนะครับพิมพ์ไว้ข้างใต้ลิงก์ได้เลยแล้วเราจะพยายามหามาตอบสนองท่านเพื่อให้มีเมืองที่ดีสำหรับเราทุกคนวันนี้ลาไปแค่นี้สวัสดีครับ